ล้างถ้วยบ่ได้เป็นผู้จัดการเนี่ย
เอาโลดเย่เอาโลด
เอาก็เอา พ่อได้ค่ารถเมียบ้าน โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
ตกลงว่าเฮ็ดว่าสั่นเถาะแต่ว่า
อเสียเอ้ยขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ทั้งนี้นั่น คือเอื้อจื้นแม่นบ่
ๆจ้า
จ้า
แต่ว่าน้องสาวเจ้าสองคนนั่นซื้อจังใด
ซื้อผักกา
วันหน้า
สาวผักกา
วันหน้าจ้า
เอามานำกันกะลง
กับสาววันหน้าวะติ
จ้า
หลงกัน
โอ
เพื่อวังหันล่ะ
้
อุ้ยให้ถามเนี่ยเถอะค่ะอาเสียขา
ถามโลดบ่ได้ซื้อถามดอก
อันล้านเจ้านี่บอกแน่บอกโตดีแสดงว่ามันต้องมีเจ้าทีแห้งแท้ๆฝันไหมเนาะ
เป็นหยังก็มาจังสั้น เอาเจ้าฝันมาอย่างนี้เจ๊
ฟันมาตั้งไหนเดียวนี่
บ้าจังไหนล่ะฝัน
จนได้ฟันพุ่นตี
นั่นแหล้ว
ฝันมาไหน
ฝันจังไหนแล้ว ฝันเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มมา
เออ
ฝัน เจ้าเห็นตะคุ่มตะคุ่มมาจังสี่พะนะ
เออ
โอ้ย
เป็นตะยานตะยาน
เอาคือว่าจังสั่น
แล้ว
ใส่ชุดสีเขียว
เฮ็ด สีเขียว
ใส่ชุดสีเขียวหางยาวๆลากไปพูน่ะ
อุ้ย
ผมยาวๆหน้าค่อยๆ
เดี๋ยว
หน้าขึ้นนี่ละ
เดี๋ยวเย้
เดี๋ยว มันเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่
เย้ จังสี่บ่สุดจังสี่บ่น่ะ
หน้า ปากแดงๆลองยืนบ้างดูค่ะ
สุดจังสี่บ่ สีนี่บ่สีนี่บ่
เอา ให้ยืนบอกค่ะ
หมุนดูค่ะ
อาหมุนค่ะ
อามุนบังสนะ
<laughs> โจนี่ล่ะค่ะไปอำฉันนะ
โอ้ย
โอ้ย
อย่าเจิ้น
เจ้าก็ได้เนาะ
เจ้าว่าได้ฝันดอกเขาไปปลูกเฮา
อำฉันไหม
บ่แมน สิไปอำเจ้าจังได
อำต้นละจนว่าไหลมาหันไปเนาะ
เพิ่นไปปลูก
เลขาข่อย
เลขาจี
มันเป็นตะบะแหงอยู่น้ำจากขาเสียเบ้าแบบนี้น่ะ
นั่น
ไม่ใช่
น้องว่าตัวเอจืน
ไล่เมื่อเป็นนอกสักเปียง
มันเป็นตะนอนดอกค่ะขันนอนละอำกระโดด
เจ้าอยู่น้ำข่อยโดยข่อยสิอามเจ้าหลายกว่านี้
แมงบาทนี้มองภาคมองเศร้าอยู่จังไหนเนาะค่ะ
เรื่องที่พักที่อยู่ที่เศร้านั่น กินฟรี
กินฟรี
อยู่ฟรี
อยู่ฟรี
เงินเดือนเสียก็มีให้
ขอบคุณเสียหลายๆที่ตั้งใจเหตุการณ์เหตุงาน พอได้ค่ารถเมียบ้านขั้นงานดีกะสิเฮ็ดอยู่นี่ไปตลอดเลย
แม่นล่ะค่ะเสีย
เฮ็ดอยู่นี่ไปตลอดคิดฮอดบ้านค่อยสิไปย้ำกลับ
แม่นเอจืน
จ้า
มาเฮ็ดใหม่ก็ได้
แม่น
เอาเป็นว่าตกลงเหตุงานกับเสียเนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
คันสั่นกับว่าเป็นหยัง จันสี
จ้า
หาที่หลับที่นอนให้สามคนนี่เด้อ
ได้เลยค่ะเสียบ่ยากจ้าเม็ดค่ะ
อันดับแรก เดี๋ยวพาไปหาหมอเนาะหิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าว
เอาจังสี่คันสั่น
นี่เราไม่ได้กินของตั้งแต่เมื่อวานนี่
ข้าว
เดี๋ยวเสียสิพาเขาไปกินข้าวข้างใน
หิวข้าว ถ้ามากินข้าวซะก่อน
ให้จันสีเตรียมอาหารต้อนรับ แล้วก็จังค่อย
น้
เริ่มการเริ่มงานเนาะ
องไม่กินว่าใครได้อาเซีย
เป็นยังอ่ะ
เป็นหยัง
เปลี่ยนโรคเก้า
โอ๊ย
โอ้ยเบาไปเรื่อยๆเนาะ
ไก่ก็กินไว้แล้วเสีย
เป็นหยังอีก
อีกละ
เป็นโรคเก้า
ขันสั้นกินอันนี้กินบ่
โอ๊ย
กินยัง
ปลาร้าดอกรัก
เนี่ย
อย่าจืน
โอ้ยออกจากไหนยังโฆษณาแต่ปลาร้าอะไรสอบประเด็นเงินค่าโฆษณาพ่อบาทหรอก
จักหลาคาหัวหน้าเพิ่นให้
ไป
อาเซียเพิ่นรับเหตุการณ์เหตุงานไว้น่ะมันก็ดีแล้วมันเป็นโซของเฮาแล้ว
อาเจีย ห้องน้ำอยู่ใส่ปวดฉี่
เนี่ย
พอดีห้องน้ำเต็ม
โอ้ย
ปวดขี้
พอดี
หนัว
นี่ก็ได้
เอาออกซะกันนะเขาจะไปเอาเข่า
เอาจังสิจันสี
จ้ะ
มาสิพาไปขี่
พาเอื้อจื้นไปเข้าห้องน้ำไป
เจ้าสิกินหรือเจ้าสิขี่
ฮะ
เจ้าหิวข้าวแม่นบอก
สิขี่ซะกันนะค่อยสิกิน
ปานกันเนาะ
ไป
เอา
มา
อย่าสนิทกับสิอำกัน
อย่าพาเราไปกินขี้เด้อ
ไม่ไป สวมหอมเต็ม
ว่ามันได้เลข11มาใส่กันเอาโลด บ้า
จังใดก็ขอบคุณอาเซียหลายๆนะคะ
แม่นล่ะค่ะ
บ่เป็นอย่างเนาะครับเอาจังสี่มือนี้เดี๋ยวเสียผ้าเข้าไปพักผ่อนกันแล้วกันนะครับเนาะ
จ้าก็จะไปต่อเยอะไป
ผมบุญยืนดีใจแล้ว พอเห็นแววคนงานใหม่ อนาคตคงสดใส คันตั้งใจบ่เที่ยวเล่นหนทางเส้นผู้รับเมา เรื่องโกงกินบ่ต้องวาว เอาตั้งแต่กำไรเหลือ คันทำเสียคนงานนี่หอดบ่มี คนงาน จอย อย่าให้แรงงานปล่อย บางคนพลอย มาไกลทิน มาหาอยู่หากิน คือนกบินหาบอนสนพา กันม่นเข้าสู่เมือง ลูกให้พ่อแม่เลี้ยง บางคนเสียงทำงานหนักผู้รับเมาให้ฟังคักอย่าละโกงเด้อทาน คนทำงานเขาคงแย่หันมาแลเขาไว้ ก่อน อย่าเฝ้าว่าผมสอน คนเขียนก่อนเคยพบพอ ผมเลยจอ ให้ท่านฟัง เอ ย นี่นะ ปากกษัตริย์เสียสิพาเข้าไปพักเนาะ
10 นิ้วพนมก้มกราบไว้ก่อนหนูชดาพรมาแล้วแฟนจ้าพอถึงงานจ้างทำตามสัญญากินข้าวกินปลาแต่งตัวขึ้นบนเวทีมาแล้วนะ มาแล้วนะชดาพรขอกราบคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพท่านทราบหรือยังวันนี้วันดีเป็นสีแก่เจ้า วันนี้วันดีเป็นสีแก่ท่านชดาพรขอกล่าวเมื่อท่านสนับสนุนสละเหงื่อสละเงินทำทานทำบุญพลาคงหนุนผลบุญคงนำพามีสลึงมีสลึงเพิ่งมันจบให้ครบบาทมี10 บาทให้มากขึ้นเถิดนะขอจงรับเอาส่งพรศรัทธาพี่ป้านะอาวันนี้หนูมาส่งพรเสียงลำเสียงหวานเสียงร้องเสียงอ่อน เสียงลำเสียงหวานเสียงร้องเสียงอ่อนหนูชดาพรจำไว้ให้ดีโปรดจงยิ้มรับและปรบมือให้ทีขอบคุณน้องพี่ ที่ช่วยเป็นแรง ใจ
ผู้ฟังเอ๋ย ตั้งแต่กำจรมาเป็นทหารอยู่พี่2 ปีผ่านพ่อประมาณซะแล้วนับว่านั้นพ่อควรสิอวยขึ้นเมื่อบาน ปลดประจำการแล้วสิขึ้นบ้านดังหลัง ในความหวังอยากพ่อสาวพระกาสู่เก่าซะแล้ว บัดนี้ส่วนว่าย้ายสาล่อค่อยถ่าวันเวลาลูกที่ตาวปวดหัวใจอยู่เจ้าเจ้า ไปจ๋าเว้าต่อนิท่านมึงก็นะเท่าย้ายสาเอ๋ยเท่าย้ายสาเอ๋ยนิท่านเรื่อง น้ำตาสาวใหม่ปลายปากกาของอาจารย์ชวีวันขันติผู้ประพันธ์เขียนแต้มหมอรำดีมีสกุลดอกรักดวงมาลา
พี่น้องเอ๋ยชีวิตคนเฮานี่จนมีบกำเกิ ผู้ดีล้วนดีเลิงมีอยู่หากแต่น้อยมีเพียงลอยต่อหนึ่งคน เอาประโยชน์ส่วนตนตนได้ลื่นก็เป็นดี ทั้งอิจฉาอาลาวีต้อยตีฟันค่ะ ของหามาก็หวงไป บ่เผื่อแผ่คนใดเก็บไว้ใส่โพกคอ แย่งกันกินละน้อปอ ขอบดีมีแต่สื่อ คือของนั่นที่เพิ่นแพง น้ำใจคนนับแต่เมื่อเสียงแรง แพงที่อยู่อาศัย หวังพังไผก็คงสูญหากว่าคุณยังเกียจคร้าน ขั้นงานเดินเงินมีใส่ อุปไมยเพิ่นบอกว่า มีสองมือแขนขา เพิ่งผ้าเอายาเกียจคาน ขั้นตัวทาน อยากมางเมีย พี่น้องเอ๋ย โอ้ยนัว ตั้งแต่ลูกไปหาผู้บ่าวยุคค่ายทหาร บอกให้กลับขึ้นมาบ้านกับบ่พากันกลับมา พอส่งข่าวส่งข้าวคือสิแม่นไปอยู่น้ำเขาตีใดบู แต่ก็ไปหลายเดือนแล้วผู้แม่ก็เป็นห่วง แรกๆก็ติดต่อได้อยู่หลังๆมานี่ติดต่อบ่ได้เลยจะว่าไปจังใด
นี่ล่ะนาลี
แม่มึงบาดนี่
บ้านหลังนี่ล่ะ
เฮ็ดจังใดเนาะ
เราได้หลายอย่างมาฝากคนอยู่ดิเนาะ
บ้านของผากา
มันนั่งจมอยู่เฮียนนี่ก็จะสิเฮ็ดจังใด
บ้าน
บ้านผากาจังไดล่ะนาลีที่อ้ายพามานี่
คิดน้ำลูกกับพ้องกัน
เอากำจวน
ว่าจังไดอ้าย
มัน ฮอดเราได้เฮียนเสา
คิดไปคิดมา
ผักกาดนะ
มันก็ฮอดละตัวจังว่าผมบอกนาลีอยู่นี่ล่ะอ้าย
มันก็น่าสิโทรมาบอกแม่เนี่ยจักหน่อย สมัยสมือนี่อีหยังมันก็พัฒนาไปเบิดแล้ว
คือเดี๋ยวพานาลีมาบ้าน
มา
เฮ็ดให้แม่น่ะเป็นห่วงเป็น
ประกาศ
นาลี
ใย
ที่อ้ายพามานี่เพราะว่า
แต่ว่าคันมันได้ลูกได้ผัว
อ้ายอยากมาเบิงมาเยี่ยมมายามก่อน
ก็ดีใจน้ำเขาอยู่ดอก
ว่านี่มันเป็นระยะเวลา 3-4 เดือนผ่านมาแล้วตั้งแต่อ้ายไล่เขากลับมาบ้านนี่ว่าเขาอยู่ดีสบายบ่
เดี๋ยว
สิเฮ็ดจังใดดีเนาะ
เอิญมึงก่อนว่ามีคนอยู่เฮียนเราเด้อ
ลองเอื่นมึงดูไอ้
ถามมึงลายแดง
แม่
ว้าย ว้ายว่าแม่นมาแล้วจิวะ
เอา
สะพอจีปอบจม
ยายสา
นาลีปะ
แม่นผู้ใดเนาะมานี่เอา
โอ้กะข่อยนี่ดินี่ข่อย
ควายนี่แม่นไผล่ะควายอ่ะ
ข่อยไหม นี่ข่อย
โอ้ ได้หยังมาฝาก
บักแดงแม่เอ้ยข่อยมาจากมุกข่อยมาจากกรุงเทพเลยแม่นี่ ข่อยซื้อของมาฝากนี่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 
แม่ครับ กับจอนหวัดดีครับแม่
กำจร
โอ้นี่ตีกำจรลูกว้าย
ครับ
กำจรมาแล้วผักกาก็ต้องมาน้ำเป็นบ่นี่เอา
ครับ แม่ครับ
บ่แม่น
ส่วนนี้นาลีครับแม่
นาลี
ครับผม
สวัสดีค่ะแม่
เอาแ
อันนี้กำจรอันนั้นนาลี่
ครับ
ล้วผักกาไปใส่
เอาแม่ครับ
คือว่าผักกาไปอยู่น้ำ
แม่คือถามกับจอนยังสั่นครับแม่
กำจร
ผมให้ผักกากลับมาบ้านตั้ง4 เดือนแล้วเด้ครับแม่
4 เดือนแล้ว
เออ
เอ้าแม่น่ะ ยังหลงคิดว่าผักกาน่ะไปอยู่น้ำกำจรพุ่นเด้ว่าส่งข้าวมาหาแม่หลายเดือนแล้ว
โอ้ มันมาบ้านแต่โดนจังสิเอาของฝากไปไว้สักคนข่อย
แม่ครับ
หนักเมื่อนี่ข่อยซื้อของฝากมาฝากเจ้าข่อยว่าสิซื้อกาแฟ
ปลากระป๋องสิ
มาฝากเจ้ายุก
เจ้าก็จะแม่นยากแต่น้ำของฝากเนาะไอ้
เอา เนาะ
มาฝากผู้เฒ่า
แม่ครับแม่
โอ้ว่าอยากได้ดอกของฝาก
ว่าสิซื้อกาแฟมาฝากเพิ่นข่อยก็เลยลืม
ผมน่ะมีเรื่องว่าสิมาบอกแม่ครับ
สิถามเรื่อง แล้วผักกาสิไปทางใดถ้ากำจรเอาเมีย
แม่ครับ ผมกำจรต้องขอโทษแม่หลายๆด้วยครับแม่
นั่น
ผมบ่ได้ตั้งใจให้เรื่องเล่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ดอกครับแม่
แมน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมเอง
เออ
นาลีนี่เป็นเมียของผมตัวครับแม่
เออ
โอ้ตายตายแต่แดงแดงเอาแม่นะแดงแม่จะเป็น
แล้วพากาได้ไปหาผมอยู่พุ่น เพราะเขารับรู้ความจริง ก็เลยรับบ่ได้
เออ
ก็เลยว่าเอ้ยจื่นว่าสิพากลับมาบ้านจนว่าฮอด4 เดือนแล้วผมว่าสิมาเยี่ยมมายามเพราะผมปลดประจำการแล้วครับแม่
โอ้ตาย
เอายายสายายสา
ผ่านมาถามแล้ว แม่นผักกาดท่านได้มาฮอดบ้านติครับแม่
ตั้งแต่เมื่อที่ผักกาไป ผักกาบ่ท่านได้มาบ้าน
ห่วย
ส่งข่าวมาบอกว่าบ่ให้เป็นห่วงตอนนี้อยู่กับสงกาสบายดีแล้วเรื่องมันเป็นไปมาแบบใด ผักกาไปใส่
นั่น
เจิน
มีมึง
แล้วอีวันหน้าล่ะ
เอา
เจินกับพานวางไปทางใดก็บ่กลับมาบ้าน <laughs> สงกาพะ
ครับแม่
แม่เนี่ยบ่เป็นตาอยู่แล้วหูจะพาแม่ไปน้ำหาไอ้ผักกากับอีวันหน้าเนี่ย
แม่ครับแม่ครับแม่ผมว่าแม่ใจเย็นๆก่อนครับแม่เอาแบบนี้ครับแม่
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆยายสาใจเย็นๆใจเย็นๆใจยะเว
พี่กำจรเว้าดีๆเว้ากับแม่ให้เราเข้าใจ บอกให้เราเข้าใจ
เออใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อ
แม่ เอาแบบนี้ซะเนาะแม่เนาะผมว่าให้แม่ถ่ายอยู่เฮือนอยู่ซ่านซา
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างผมเป็นคนก่อผมก็สิเป็นคนแก่ดอกครับแม่
แมน
ผมสิออกไปตามหาให้จนว่าพ่อพุ่นล่ะครับแม่
แม่ไปน้ำมันให้ตี
บ่ ผู้เฒ่าแล้วอยู่เฮือน
แม่ ถ่ายอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะซะเนาะแม่เนาะ
เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านอยู่นี่ละบ่ค่อยสิไปดอก
เอา ก็บอกให้แม่ไปน้ำแม่ก็จะไปหาน้ำหาลูก
แต่ว่านาลีบ่ไปนำเด้
อ๋อ
แม่แม่
เออบ่ไปก็บ่เป็นหยัง
นาลีสิบ่ไปกับอ้ายแม่นบ่นาลี
บ่
แม่ครับ
นาลีสิถ่ายอยู่บ้านไอ้กำจรบุระ
สนะ ผมขอฝากนาลีจังไดก็ฝากให้แม่ดูแลเบิ่งนาลีจักหน่อยในเด้อแม่เพราะนาลีเป็นคนต่างถิ่นเลยบ่หูจักหยังท่านได้หูจักคนเราบ้านเราซองเฮาอยู่
เอา
ผมรบกวนแม่ในเด้อเดี๋ยวผมกับอ้ายสิเป็นคนออกไปหา พากาเองครับแม่
หมูข่อยสิไปว่าอยู่เดี๋ยวนี้สิฝากนาลีไว้กับเฒ่าอีแม่สาติ
แม่นนาลีบ่ไป
แม่ละอาย
โอ้โตจิบ่ไป
บ่
เออมึงอยู่บ้านอยู่นะไม่ไงไอ้ยายสามึงก็อย่าพายายสาไปหาเอาผัวเด้อ
ปากนี่แดงเด้อ แดงแดงปากหาหมาหน่อยพ่อเด้อ
แม่ใจเย็นๆเด้อแม่เด้อ
พ่อมาแล้วจ้องข้ามาบอกแม่เลยเด้อ
ครับ
อย่าเบดูไหล ไหว
ถูกับลูกตั้งคนเนาะ
อย่าไปจานแล้วหลายแล้วก็คิดฮอดลูกแล้วเนาะ
คิดฮอดข่อยก็สิไปหาอยู่
มันตกใจมันตกใจตุกลูก
แม่ครับแม่ แม่ครับ
หายทั้งคนเนาะ
สำหรับกำจรว่าแม่ครับมือนี้กำจรเดินทางกลับมามันก็มืดมันก็ค่ำแล้วเนาะครับแม่
เอาบ่ไปอยู่นี่เลยตี
กำจรว่า แม่ครับให้กำจรกับนาลีพักผ่อนซะก่อนเนาะครับแม่
ให้มุกข่อยนอนนำแน่ เออนอนจะขึ้นแน่เนี่ย
มืออื่นผมกับอ้ายสองคน
มื้อเช้า
สิออกเดินทางแต่เช้าดอกครับแม่สิไปให้ท่านรถเที่ยวแรกคุณล่ะครับ
แต่นอนอยู่นี่เด้อนอนอยู่บ้านแม่นี่แหละว่าต้องไปใส่
เออ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับแม่
เดี๋ยวแม่จะไปแต่งบนนอนให้เด้อ
เจ้าไปแตงบอลแตงหับเด้อแม่เด้อ
จ้า
แม่จะไปแต่งบนนอนให้เด้อ
ของฝากเอาไปน้ำเอาไว้นี่ข่อยกินเบิดเด้
จ้าแม่
เร็วเด้อ
ครับแม่
ซื้อปลากระป๋องกับนม
ไปหาน้องอีหลีเด้อ
ว่าอีซื้อกาแฟมาฝากแล้วเขาว่าเปิดร้านซื้อดอก
โอ้ยไอ้
ฮะ
อะผมเป็นคนผูกผมก็ต้องเป็นคนแก่
ถูกต้อง
ไอ้เนาะ
อืม
มื้ออื่นเขาออกเดินทางแต่เช้า
เออ
เดินทางไปหาผู้สาว
เดี๋ยว คันจะไปเรียกูสั่งอีนาลีเยอะบาทเนี่ย
สั่งหยังละไอ้
อหย่าง มีปัญหาหยังกับฉัน
กับบ่มีดอกแต่ว่ามุตูไปนะมุกูปล่อยมึงไปกับแม่ยายสานั่นน่ะ
เออ
กูฝากความแน่
ว่า
เบาดีๆนะ
มึงจะพาแม่ยายสานั่นไปเล่นเบา
ไปรอสี่นะหมอ
เอาอีนี่แม่กูบอกกันในเบาแม่เนาะอีนี่ไม่เชี่ยว
อันนั้นมันเป็นอาชีพเก่านิสัยเก่าตอนนี้นาลีเป็นเมียของพี่กำจร
นิสัยเปลี่ยน
บ่
เป็นเมียที่ดี
แล้ว
เออกูก็วางสั่นกูมากมากมึงจักความแน่
มึงรอตีกูวะนี่
บ่
ฮะ
มึงเป็นน้องไผ่กู
อ้าว
มึงก็จำไหม
ตีพอลุง อีดีบอกพอลุง
โอ้ยนอนน้ำลายก็ได้เจ้าก็ได้เนาะไอ้หาแต่แนวเหรียญบ่เศร้า เอาเศร้าเว้า
เอาสิเดี๋ยวมึงเข้าไปกินซีนจี
เออ
โอ้ยปอบมึงกูตีแต่โดนๆพุ่น
เอาที
อุ้ยนี่มันเป็นจะตั้งใช่ไหมเนาะ
ห้องก็มึนเนาะ
ไป
เอาไอ้เอาไป เว้าน้ำเจ้าหลายมันก็ใหญ่ห่าง
เมียนปากเปลี่ยนเบ้ายาก
เข้าไปพักผ่อนนอน
แมน
ดีอัน
ขึ้นบ่แม่นนอนเว้นเด้
สิพานาลีเข้าไปพักผ่อนละไอ้
เออ
โอ้ยเดนอเดินนิทานบ่ให้ซาเจ้าหาบอนตอนมันเด็ดเบ็ดตะเล็ดนิทานลำขาคำให้มันจอ เอาแต่พอฟังใด จับใจความให้หูเรื่อง ละเตยสลับต่อเรื่องใส่เกียร์เล่งบ่ย่อนยาน ในนิทานพื้นบ้านสีสารต่อรอฟังไป จงอภัยเด้อครับหากว่าผิดพลาดประการใด แฟนแฟนอภัย บ้าง
แต่ว่ากูบ่ได้ว่าจักเทีย
ป่ะครับ เข้าพักผ่อนนาลีเนาะ
จ้า คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดเหตุผิดของทุกคนมองว่าบ่ดี สิเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี หากพี่สองคนเท่ากัน จากดวงชะตา อีหยังนอพาให้มารู้จัก ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ทนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหักบ่ลงตัว คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ ทั้งสองผู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป โทษ หนึ่งหญิงสองชายหากกันหลายจนตาเมิดมัว ไผสิว่าสัว กะสร้างกะสร้างกะสร้าง เอาจังได้ดี นอกับความหักเขา บางเมื่อนางเศร้าเฮ็ดคือเว้ากะยานคน ซา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ สอง
จังไดก็มีกู
เอาสองพะนะ
จะไม่เห็นอย่าง สิว่าปลูกต้นไม้ดี
เท่าๆยังเจ้าหนีไปเลย เขามักนุ่มๆ
เอาจังได้ดี นอกับความหักเขา บางเมื่อนางเศร้าเฮ็ดคือว่าวกะยานคน ซา มันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ สอ
อยากได้สอง
ง ผิด
ผู้ฟังเอ๋ยเป็นตาสงสารนาสาวพกาเอานีหนีจากบ้านก็หลายปีโดนนานแล้วบ่มีแววสิได้โง่โค้งตาวเมื่อถึงเสียใจน้ำเจ้ากำจรไส้มาเป็นต่าง ว่าสิว่างลืมอายในใจนั่นหักห่วงหลาย นั่งกะลูกแต่เศร้าสิจ้าเว้าต่อนิซ่านว่าจังใดน้อ พกาเอ๋ยพกาเอ๋ยฉากนี้นำพี่น้องมาพ่อก็สาวพกาในนิทานเรื่องน้ำตาสาวไม้ ปลายปากกาของอาจารย์ชวีว่างขันติเป็นผู้ประพันธ์เขียนแต้ม หมอรำดีมีสกุลดอกรักดวงมาราชจัดเสนอพี่น้อง
โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละแม่นคนงามเบิดแต่ลำทางสันหันมาหาอายสากรอายสิพาเจ้าฟอนลำย้อนแม่นใส่แค้นเจ้าผู้แก้มเป็นแบนสิให้อายแต่งจักแสนอายเป็นคนเมืองอุบลสิแต่งเอาไปนอนสอนคันเจ้ากินบ่เป็นบ่าวหมอลำนั่นกาสิปอนคันเจ้านอนบ่หลับบ่าวหมอลำนั่นกาสิกอมสิถนอมความกลิ้งยิงน้องบ่ในแนงนั้นละนานานวลนาละนานานวลนารักกันดาเจ้าดวงเอ้ยรักกันดาเจ้าดวงเอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่